Digital Door Lock รุ่น cdis-22 จัดจำหน่ายโดยบริษัท CDIS Design จำกัด รุ่นนี้ติดตั้งได้เฉพาะบานผลักหรือบานเปิดที่มีพื้นที่ติดตั้ง 10 เซนติเมตรขึ้นไป ภายในมีหน้าจอเปรียบเสมือนตาแมวให้คนภายในดูภายนอกได้ และยังสามารถกดดูผ่านมือถือได้จากที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้ที่มีอินเทอร์เน็ตนะคะ มีระบบอินเตอร์คอมสามารถคุยโต้ตอบกันได้ สามารถกดเซฟภาพถ่ายได้ กดอัดวิดีโอได้ และสามารถกดเปิดได้เลยโดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องกดกริ่ง ในส่วนฟังก์ชันของการทำงานนั้น สามารถเปิดได้ด้วยการสแกนใบหน้า หน้าจอจะแสดงผลด้วยว่าเข้าด้วยใบหน้า จะตั้งค่าล็อกอัตโนมัติ หรือสามารถกดล็อกจากหน้าตัวเครื่องก็ได้เลย สามารถเปิดเข้าด้วยการสแกนลายนิ้วมือถึง 100 ลายนิ้วมือ ใบหน้าก็สามารถบันทึกได้ถึง 100 ใบหน้า สามารถเข้าด้วยการกดรหัส สามารถบันทึกได้ถึง 100 รหัส สามารถเข้าได้ด้วยคีย์การ์ด สามารถบันทึกคีย์การ์ดได้ถึง 200 ใบ และยังสามารถเปิดระบบยืนยันตัวตน 2 ครั้งก็ได้ จะมีผลกับ user เท่านั้น ส่วนแอดมินสามารถเข้าได้เลย ซึ่งระบบนี้ตั้งค่าว่าจะใช้งานก็ได้หรือไม่ใช้ก็ได้นะคะ สามารถเข้าได้ด้วยกุญแจ ส่วนตัวล็อกด้านล่างจะเรียกว่า Deadlock หรือ Privacy Lock ถึงแม้จะมีรหัสกดหรือสแกนลายนิ้วมือ หรือใดๆก็ตาม แม้แต่กุญแจก็ไม่สามารถเข้าได้ จะต้องถูกปลดล็อกจากคนที่อยู่ภายในเท่านั้น ถ้าเสียบกุญแจคาไว้แล้วไปกดปุ่มล็อก ประตูจะไม่ล็อกนะคะ เพราะว่ากุญแจยังค้างอยู่ด้านนอก ในกรณีที่มีการกดรหัสผิดเกิน 5 ครั้ง ระบบจะทำการล็อก 88 วินาที และมีเสียงดังอย่างนี้ตลอดเวลาเลยนะคะ และที่สำคัญมันจะส่งรูปภาพค่ะ ของคนที่พยายามที่จะกดเข้ามาค่ะ เข้าไปเก็บไว้ในล็อกในมือถือด้วย ส่วนถ้าใครปล่อยให้แบตหมดนะคะ ก็สามารถจ่ายไฟฉุกเฉินได้โดยใช้สายนะคะ USB Type C เสียบกับ power bank นะคะ แล้วก็จ่ายไฟเพื่อที่จะเข้าห้องก่อนได้เลย แต่ทางร้านขอแนะนำว่าถ้าแบตเหลือ 20-30% ให้นำออกมาชาร์จได้เลยนะคะ จะทำให้ตัวเครื่องมีประสิทธิภาพในการทำงานได้สูงสุด และยังยืดอายุการใช้งานตัวเครื่องได้ด้วย จึงควรให้ตัวเครื่องมีพลังงานไฟให้เพียงพออยู่เสมอ ในส่วนผู้อยู่ด้านในสามารถกดปุ่มปลดล็อกและกดปุ่มให้ล็อกได้ หรือจะเป็นแมนนวลบิดล็อก บิดปลดล็อกก็ทำได้ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจติดตั้ง สามารถแอดไลน์มาที่ @cdis ส่งรูปประตูมาเพื่อรับคำแนะนำเพิ่มเติม